5ครับอ๋อ 5 ยกก็5 ยกครับมา ตามใจท่านครับ มาครับ ลำมาบอก5ก็5ครับ ตามใจครับ ต่อยกัน5 ยกครับอาจารย์ปัญญา อาจารย์ปัญญาพยักหน้างึกงึก
คู่ต่อไปเพชรตองอูเสียดาวมรดกมวยไทยกับพลอยนารายณ์89คันเลอร์
อ้าวแย่
ต่อจากนั้นก็จะเป็นกระดุมทองอโชคชัยกับเพชรมงคลเสียดาวมรดกมวยไทย
ยอดพยัคฆ์ ลูกห้วงหิน เอาครับ แสงเพชรสอดวงชัย รัดต่างฝ่ายรัด รัดกันอย่างรัด <laughs> ต่างกำแพงแยก จานปัญญาแยก โอ้โหเตะหลุดอ้าว โยกล็อกมา ยอดพยัคฆ์ หัวหิน ครับกอด โอ้โหเวียง มาต่างฝ่ายต่าง ไปแล้วครับเด้ง หมูเด้ง ตลาดมาสวนสัตว์เขาเขียว แล้วครับโดดเด้งตีเยงเยงเยง
กระดุมทองอโชคชัยครับเบิกนวมด้วย กระดุมทองอโชคชัยครับเบิกนวมด้วยครับ
ผู้ใหญ่อุ้มผู้ใหญ่อุ้มกระดุมทองเบิกท่วม ครับผู้ใหญ่อุ้มครับ มายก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 หนึ่งมายกหนึ่งเดี๋ยวจบยกสองครับ
คู่ต่อไปเพชรตองอูเสียดาวมรดกมวยไทย พลอยนารายณ์89คันเลอร์
อ๋อท่านผู้กอง <laughs> สวัสดีผู้สนามใช่ไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านปรมาจารย์ครับปรมาจารย์ผมครับ <laughs> อาจจะปอดมวยข้างใดกันนึกนะครับกับท่านผู้กองสวัสดีบุญสนาม <laughs> คนดังคนดัง
และต่อจากนั้นก็จะเป็นกระดุมทองอโชคชัยกับเพชรมงคลเสียดาวมรดกมวยไทย แล้วก็จะไปกันที่เลือดศิลาลูกบ้านลาวกับก้องภพ จักรลันนะ
ครับฝ่ายแดงคือ ยอดพยัคฆ์ ลูกห้วงหินนะครับฝ่ายน้ำเงินคือแสงเพชรสอดวงไทย จะอาจจะปอดมวยเนี่ยข้างใดก็นึกกับผู้กองนะครับมาสวัสดีบุญสนาม เพื่อนรักผู้ใหญ่อุ้มแล้วก็ปรมาจารย์อาจารย์เจจริงๆครับ ครับมาครับเสียงระฆังดังกลางฟ้านครับเป็นสัญญาณบอกยกสองครับ ครับวันที่5นี่ ชมมวยนะครับที่ ค่ายมวยปอประมุข จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ว่าฝาจอม สุวรรณฝาก มวยดีซะด้วยไปเก็บไป ไม่เชื่อถามท่านสวัสดีผู้สนามได้ครับ ผู้กอง ครับมาดูกันต่อครับแม่ดูครับลีลาไอ้หนูคลาสสิกคลาสสิก แตะยังกับครูมกับเอกเห็นนะเพีย เวียง เอาอะไรมาดามโบ ว้า มาดามโบครับมาอยู่ข้างหลังผมตรงใจเป็ดโอ้โห ครับมาดูกันต่อครับ แม่ของน้องอินเตอร์ครับ อินเตอร์เล็กมวยไทยขอโทษครับเพชรชุมแพบอลใจมีตังเต็ม มา ช่วยกันตั้งใจเชียร์นะครับเข้ารอบลึกๆพาลงเงินล้านนะครับแล้วก็ให้ไปได้แชมป์ไปเลยครับ ว่าจะได้ ว่าสง่าทิพย์ ทำไมทำอย่างนี้ครับ ว่ายอดพยัคฆ์ ลูกห้วงหินทำไมฉันทำกับฉันอย่างนี้ ว่า ไม่จำเบ้า มาตัดลูกมาแทบอักเสบครับแบบนี้ครับตัดลูกมาแทบอักเสบโอ้โห เอาละครับปั่นครับปั่นหุ้นแล้วครับ ดูครับมีเรื่องเล็กๆจากตนเองเคหาโอ้โห แยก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  ครับมาดู ครับ เตะหลุด ตีหลุด ชก เจาะยางไปทีนึงมา แข้งเอง จับตีจับแทง โอ้โหแสงเพชร สอทรงชัย ว้าว โอ้โหครับตรงนี้ครับมวยตรงนี้เนี่ยว่าอนาคตสดใส ว่าไม่ตั้งใจก็ขยันในการฝึกซ้อมห่างไกลยาเสพติดครับมา เจริญรุ่งเรืองตลอดไปครอบครัวครับหนูตัวน้อยๆพาลงกันล้านหมดยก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 ที่สองครับหมดยกที่สองเดี๋ยวชมยกสามครับเดี๋ยวชมยกสามครับ เอาชกกัน5 ยกครับคู่นี้ครับ
คู่ต่อไป เพชรสองโพเสือดาวมโนชัยกับพลอยมาลัย89คัลเลอร์ ต่อจากนั้นก็จะเป็นกระดุมทองอโชคชัย กับเพชรมงคลเสียดาวมรดกมวยไทย จากนั้นจะเป็นเลือดศิลาลูกบ้านสวน ลูกบ้านลาวฮะเลือดศิลาลูกบ้านลาวกับก้องภพศักดิ์อลัน จากนั้นก็จะไปกันที่ ขุนเดชอโชคชัยกับแสงหิรัญ สิทธิเสียรัตน์ จากนั้นจะเป็นเพชรมนตรีโจโจ้จอมทัพมวยไทยกับเพชรภาคภูมิโตเล็กมวยไทย
ก็ฟังข่าวสั้นจากตีต่อเต่า ไปเรียบร้อยครับ ทีนี้มาชมคู่นี้ครับแล้วก็ยก ที่3ครับ ยก3ชก อาจารย์ปัญญายังสั่ง สับทีนี่แหวนเพชรแทบหลุดออกจากมือนะครับ โอ้โหกับพี่น้องนั่งชมมวยกันอย่างสนุกสนานครับคืนนี้ครับลานกว้าง วัดหนองบอน บอกกันยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องทุกคนทุกท่าน แม่กำนัน ตำบลคลองใหญ่ครับพร้อมด้วยท่านนายกเทศมนตรีท่านรองนายกท่านผู้ใหญ่บ้านกำนัน ดูโอ้ยดูตี แยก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  แยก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  ดูกันต่อเดินผ่าน โอ้โห ยอดพยัคฆ์ลูกห้วงหินครับ โอ้ยจับเพชรเน็ต โอ้โห โอ้กับแสงเพชร มาแสงเพชรโอ้มาตีทั้งขวาทั้งซ้ายแสงเพชรสออุดมไทยแทง ว้า แยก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  โอ้ โอ้โหจักรจี้ครับแทงมาแบบนี้ครับ แสงทองโอ้โห ถีบอีกแล้ว ว้า ถีบอีกแล้วครับ มายอดพยัคฆ์ลูกหินเอ้ายังไงกอดเอว เอาละครับรัด ว้า ยังกับแม่ค้าขาย น้ำตาลน้ำอ้อยรัดยังโอ้โหติดถุง คนจำเบาโอ้โห ยอดพยัคฆ์ลูกห้วงหินว่าแล้วครับแสงเพชรแสงเพชรบอกขอกอดหน่อยครับ ขอเกาะ เกาะคนละพัดเกาะ เกาะไว้ก่อนครับ ป่าจริงไหมผู้ใหญ่อุ้มไพลิน ป่าท่านผู้กองครับ ร้อยตำรวจ มาท่านผู้กอง สวัสดีบุญสนาม จักรจี้หรือเปล่ามาฝ่ายน้ำเงิน กับแสงเพชรเอาหมดยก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 สามหมดยกสามเดี๋ยวชมยกสี่ครับเดี๋ยวชมยกสี่ ครับผ่านพ้นกันไปนะครับ3 ยกชมยก4ยก5อีก2 ยกครับใครจะเข้าวินครับ อย่าลืมนะมหาสงกรานต์สถานทองทั่วนะครับ16 เมษายนหลังจากที่ท่านถูกหวยลอตเตอรี่ก็เรียบร้อยก็ไปชม มวยที่วัดทองทั่วนะครับ ใกล้ๆปั๊มศักดิ์ชัย อำเภอเมืองจันทบุรีครับ กับ16 เมษายนนะ
ไหนไม่ต้องเข้า ออกซ้ายยาวซ้ายยาวเดียว
มีคน ก็การตัวเดี๋ยวคุณนายของ แลมบ้าครับ คุณนายของแลมบ้าครับ ไข่อาจารย์ไข่บ่อไร่จังหวัดตราดครับ โอเคครับก็บอกกระจายไม่อั้นครับไม่มีติดแม้แต่บาทเดียวครับ <laughs> ไม่มีติดแม้แต่บาทเดียว <laughs> ครับคุณนายของ แลมบ้าสมเด็จติดอครับมาสมัยก่อนผมดูเนี่ยโอ้โหนะ มาก็เรียกว่าดึงดูดใจเซียนมวยครับสมเด็จติดอเนี่ย ครับเรียกว่าแลมบ้าครับแลมบ้ามีแลมบ้าแลมบ้องลิมบุแลมบวง ชกยกที่สี่ครับชกยกที่สี่ โอ้โห เด็ก สวย ไม่ชกแล้วเว้ย อ้าว โอ้โหอะไร อะไร เอาแยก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  ครับกลางเวทีครับ โอ้ มา มา หันหน้ามาหาประธานนี่อยู่หันหลังเลยหันหลังให้นะครับโดนทีบเนี่ย มา ยอดพยัคฆ์ลูกห้วงหินทีมเจระทีเนี่ย แม่ลูกทีมยังก็สามารถพยัคฆ์อรุณแล้วครับ สามารถพยัคฆ์อรุณนี่ของคนชาเชิงเทรานะครับของเขต มีสามารถ ตัดเหลือเกิน โอ้โหขยันมันเพียรเลือกสวนทางครับ ไม่มีเจ้าของเสื้อสีครับว่า ครับขยันมันเพียรครับโอ้โหดูการเบียด ดูการตีนะครับรักสะพายแล่ง แยกแยกแยก แยก โอ้โห ดูกันต่อครับ โอ้โหมาแล้วครับ เรี่ยวแรงออกมาจากไหนมันไม่ทราบ เรี่ยวแรงออกมาจากไหนมันไม่ทราบครับโอ้ มา เข่าต่อเข่าชนกันกลางอากาศเทียงกันหัวโอ้โห ขอบคุณค่ายมวยสิงห์หน้าเมืองด้วยอาจารย์ลูกกีฬารับเหลี่ยมด้วยครับ สุชาติเมืองเดชาครับ แม่แต่ก็ยังไม่กลับนะครับ ดูกันต่อครับ โอ้โห เตะซ้ายไปทีหนึ่งยอดพยัคฆ์ ลูกห้วงหินแต่งตัวทางขวาทางแต่งปักโอ้โหเด้งแต่ละทีครับ มาอย่างกับลูกชิ้นหน้าสนามมวยแล้วครับโอ้โหพลิกไปพลิกมา แต่ทางไก่ย่างครับ โอ้โห เฮลโลสารพัดหมดยกสี่ หมดยกสี่ครับเดี๋ยวชมยกที่ห้าครับยกสุดท้าย
คู่ต่อไปเพชรตองอู เจดาวมรดกมวยไทยกับพลอยนารายณ์819คัลเลอร์ เตรียมไม่พร้อมกันนะครับ ต่อจากนั้นจะเป็นกระดุมทองอโชคชัย กับเพชรมงคลเจดาวมรดกมวยไทย
พอเขาจะเข้ามาหาเรายกซ้ายออกองเลย
และต่อจากนั้นก็จะเป็นเลือดพิลาลูกบ้านลาว ก้องภพศักดิ์อลัน แล้วก็ไปกันที่ ขุนเดชอโชคชัยกับแสงรัน สิทธิ์เสียรัตน์ จากนั้นจะเป็นเพชรมนตรีโจโจ้จอมทัพมวยไทยกับ เพชรภาคภูมิโตเล็กมวยไทย แล้วจะเป็นก้องพิชิต กอกุลการกับเพชรจันทร์บอสชัยมีตังเกม
หมัดซ้ายเมื่อกี้เข้าใช่ไหม ต่อยอีก ต่อยซ้ายเตะซ้าย
ครับ28 29แล้วเดี๋ยวไล่หาก่อน
อยู่อีกหลายคู่พอสมควรไม่เป็นไร
ครับ หลายคู่
ดูก็ได้จูใจครับคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายของการจัดงานครับ แล้วก็แถมมวยหนึ่งคืนครับดูกันจูใจครับ ยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายไม่มีการต่อเวลาไม่มีการเตะจุดโทษถ้าเสมอกันก็ตัดสินเสมอไม่มีการเตะจุดโทษ โอ้ย ครับเลยครับ ครับ เสียวใจจริงๆจังหวะจังหวะ ต่อยซ้ายต่อยซ้าย ยอดพยัคฆ์ลูกหิน ป้า แบง โอ้โหแบงค์เพชรสอดวงใจครับเด้ง มาเอาแยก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  ครับ ฝากใจพระเดชพระคุณผู้จัดการเซียนมวยครับ แม่ก็ไม่มีป่าไม่มีสวนไม่มีคนไม่มีสัตว์ ไม่มีเซียนไม่มีใครไม่มีลงไม่มีจุด อ้าวอ้าวแตกโอ้แตกแล้ว ครับ ครับออกอาวุธกรรมการบอกกันออกอาวุธ สงครามยังไม่สงบ สนุกสนานมันจนใจครับพี่น้องที่เคารพครับความทำความสั่นสะเทือนแล้วครับ ทับซ้ายครับ โอ้โหจังวางครับจังวาง ว้า โอ้โหสมัยหนุ่มๆนี่เคยชกนางสาวกังวานครับยังไม่บอกชื่อนะ โอ้โหดูการเด้ง ว่าเอา แงะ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  เอาตะขอเกี่ยวขึ้นมาครับเอาตะขอเกี่ยวขึ้นมา อาจารย์ปัญญา อ๋อขยันจริงๆโอ้โหเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนกันไอ้ปอ ไอ้ พระคุณลุนช่องโอ้โห เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนกันพระเจ้าคุณลุนช่อง ดูครับยอดพยัคฆ์ ห้วงหินกับแสงเพชรสออุดมชัย หมดยกสุดท้าย หมดยกสุดท้ายครับรวมคะแนน ครับไฟ แดงครับ ยอดพยัคฆ์ ลูกห้วงหินกับชนะโดยคะแนนครับชนะโดยคะแนน โอเคครับโอเคครับ